นี่นะคะทุกคน อากาศครึ้มๆกำลังร่มสงสัยว่าฝนจะมา เลยมาให้ดู พอร่มแล้วแดดไม่ค่อยสะท้อนแล้วเห็น เห็นต้นหางนกยุงนะคะ เห็นชัดขึ้น เอามาให้ดูกันค่ะ หางนกยุงต้นนี้สูงใหญ่นะคะ ปลูกไว้นานแล้ว นานแล้วค่ะ ดอกกำลังออกสวยๆเลย หางนกยุงค่ะ ออกดอก นี่นะคะ แล้วก็ฝัก ฝักคือร่วงมาเต็มพื้นเลย ฝักแก่ๆเนาะ มันสูงอะ่ะ เขาบอกฝักนี่ทานเม็ดได้นะ แต่ทีนี้สูงมากก็เลยเก็บไม่ถึงเลยไม่ได้เอามากินเลย ทิ้งไว้บนต้นก็แก่หมดจนเนี่ย มีเม็ดด้วยนะ เม็ดเขาร่วงมา นี่เดี๋ยวจะเอาเม็ดให้ดู เนี่ยค่ะ เม็ดของต้นหางนกยุงนะคะ แล้วก็ฝักของเขานี่ใหญ่มาก แก่คือถ้าตอนเขียวๆนี่เอามากินก็น่าจะอร่อยนะเม็ดเขาอะนี่เป็นฝัก ฝักแก่ๆเลย ร่วงแตกมาเนี่ยได้เม็ด เดี๋ยวจะเอาไปลองเพาะโรยๆทิ้งไว้ อันที่จริงปลูกไว้ก็ดีนะคะเนี่ยลำต้น ใหญ่เลยค่ะลำต้นใหญ่มาก สูง ก็ได้ร่มเงานะ ออกดอกก็สวยด้วย ดอกสวยอยู่ ตัดไม่ได้แล้วค่ะ มันมันพาดหลังคาศาลาเราไปแล้ว พอพาดหลังคาตัดแล้วกลัวร่วงมาใส่หลังคาแตก เอาให้ดู ตอนแรกก็สงสัยอยู่ว่าเป็นต้นอะไร เนี่ยค่ะ ดอกที่ร่วงๆมา หาข้อมูลหลายอย่างว่าไอ้ต้นที่มีดอกไม้สีแดงสีส้มก็ไม่ขึ้นชื่อมา จนไปเจอเพจหนึ่งเขาลงไว้เขาบอกว่าเป็นต้นหางนกยุงเราก็เลยรู้เลย อ๋อ ต้นหางนกยุงนี่เอง นี่เมล็ด หาที่ก่อน ลงตรงไหนดี เมล็ดหางนกยุง จริงๆอ่ะ แค่ต้องการจะ เห็นต้นอ่อนเขาเนาะให้เพื่อนๆแล้วเผื่อใครมีที่มีทางกว้างๆเอาไปลงนะ ได้ ร่มเงาค่ะ ปลูกทิ้งไว้ ถ้าไม่อะไรเลยนะไม่มีที่ปลูกก็ลงกระถางเพิ่มความ เขียวขจี ให้กับบ้านของเรา ความสดชื่น เดี๋ยวลองทิ้งไว้ดู เราก็ไม่รู้นะวิธีปลูกยังไงเม็ดหนาแข็งมากเลยเม็ด ก็ลองทิ้งทิ้งไว้ดูค่ะเผื่อจะขึ้นนะ มีเยอะเดี๋ยวจะไปเก็บมา เนี่ยค่ะ คู่อยู่กับต้นมะม่วง